พระธรรมอิสยาห์บทที่สิบสี่ องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงเอ็นดูสงสารยาโคบ พระองค์จะทรงเลือกสรรอิสราเอลอีกครั้งหนึ่ง และจะนำพวกเขากลับมาตั้งถิ่นฐานในแผ่นดินของพวกเขา ชนต่างชาติจะมาสมทบ และเข้าร่วมกับวงวานของยาโคบ ประชาชาติต่างๆจะรับ และนำพวกเขากลับคืนถิ่น วงวานอิสราเอลจะครอบครองประชาชาติต่างๆ ซึ่งจะเป็นผู้รับใช้ชายหญิงในแผ่นดินขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ที่จับอิสราเอลเป็นเชลยจะตกเป็นเชลยของอิสราเอล และอิสราเอลจะปกครองผู้ที่เคยกดขี่ข่มเหงพวกเขา ในวันที่องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงให้เจ้าพ้นจากความทุกข์ทรมาน ความชุลมุนวุ่นวาย และพันธนาการอันโหดร้าย เจ้าจะเย้ยหยันกษัตริย์บาบิโลนดังนี้ว่า ผู้กดขี่ข่มเหงมาถึงจุดจบได้อย่างไรหนอ ความเกรี้ยวกราดของเขา สิ้นสุดลงได้อย่างไร องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงหักไม้เรียวของคนชั่วร้าย ทรงหักคทาของผู้ครอบครอง ซึ่งกระหน่ำตีชาติต่างๆอย่างไม่หยุดยั้งด้วยแรงโทสะ และปราบนานาประเทศ ด้วยการจู่โจมอย่างอำมหิต ดินแดนทั้งปวงก็หยุดพักและสงบสุข พวกเขาเปล่งเสียงร้องเพลง แม้แต่ต้นสนต่างๆ และสนซีดาแห่งเลบานอน ก็เปลมปลีและกล่าวว่า เดี๋ยวนี้เจ้าตกต่ำแล้ว ก็ไม่มีคนตัดไม้มาโค่นเรา แดนมรณะเบื้องล่างลุกขึ้นต้อนรับเจ้า มันปลุกวิญญาณของบรรดาผู้ที่จากไปให้มาทักทายเจ้า คือผู้ที่เคยเป็นผู้นำของโลก มันทำให้เหล่ากษัตริย์ผู้เคยปกครองเหนือบรรดาประชาชาติ ลุกขึ้นมาจากบัลลังก์ของพวกเขา พวกเขาจะร้องออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า บัดนี้ ท่านก็อ่อนแอเหมือนพวกเรา ท่านกลับกลายเป็นเหมือนเรา ความลำพองของเจ้าลงไปในหลุม พร้อมกับเสียงพิณของเจ้า หนอนยั้วเยี้ยอยู่ใต้ร่างของเจ้า และไส้เดือนปกคลุมตัวเจ้า โอ ดาวประจำรุ่ง โอรสแห่งรุ่งอรุณ เจ้าร่วงลงมาจากฟ้าสวรรค์แล้วสิหนา ครั้งหนึ่งเจ้าเคยปราบประชาชาติต่างๆให้ตกต่ำ แต่บัดนี้เจ้าถูกเหวี่ยงทิ้งลงมายังโลกเสียแล้ว เจ้ารำพึงว่า เราจะขึ้นไปสวรรค์ เราจะยกบัลลังก์ของเราขึ้น เหนือดวงดาราทั้งปวงของพระเจ้า เราจะครอบครองเหนือภูเขาแห่งการชุมนุม บนยอดสูงสุดของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ เราจะขึ้นไปเหนือเมฆ เราจะตีเสมอองค์ผู้สูงสุด แต่เจ้าถูกนำลงมาสู่หลุมฝังศพ มาสู่ห้วงเหวลึก บรรดาผู้ที่เห็นเจ้าก็จ้องมอง และใคร่ครวญชะตาของเจ้าว่า นี่หรือผู้เขย่าโลก และทำให้อาณาจักรต่างๆสั่นสะท้าน นี่หรือผู้ที่ทำให้โลกเป็นถิ่นกันดาร ผู้ล้มล้างนครต่างๆและไม่ยอมปล่อยเชลยกลับคืนถิ่น บรรดากษัตริย์ชาติต่างๆนอนอยู่ในหลุมฝังศพของตนอย่างสมเกียรติ แต่ร่างของเจ้า ถูกเหวี่ยงทิ้งออกมาเหมือนกิ่งไม้หัก ถูกทับถมด้วยร่างของคนที่ถูกฆ่า ผู้ตายด้วยคมดาบ ผู้ลงไปสู่พื้นหินของเหว ดังศพที่ถูกเหยียบย่ำ เจ้าจะไม่ได้รับการฝังศพอย่างพวกเขา เพราะเจ้าได้ทำลายล้างดินแดนของเจ้า และเข่นฆ่าประชากรของเจ้า ลูกหลานของคนชั่วร้าย จะไม่ถูกเอ่ยถึงอีกเลย จงเตรียมที่สำหรับประหารลูกๆของเขา เพราะบาปของบรรพบุรุษ พวกเขาไม่ได้ขึ้นมาครอบครองดินแดนนั้น ไม่ได้สร้างเมืองบนแผ่นดินโลก พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ประกาศว่า เราจะลุกขึ้นมาต่อสู้พวกเขา เราจะตัดชื่อคนที่เหลืออยู่ ทั้งเชื้อสายและวงวานออกจากบาบิโลน องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น เราจะทำให้บาบิโลนกลับกลายเป็นถิ่นนกเค้าแมว เต็มไปด้วยหนองบึงและปลักโคลน เราจะกวาดดินแดนนี้ด้วยไม้กวาดแห่งหายนะ พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ประกาศดังนั้น พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ทรงปฏิญาณไว้ว่า เราวางแผนไว้อย่างไร มันจะเป็นอย่างนั้นแน่นอน และเราประสงค์อย่างไร มันจะเกิดขึ้นตามนั้น เราจะขยี้ทัพอัสซีเรียในดินแดนของเรา เราจะเหยียบเขาลงที่ภูเขาของเรา เราจะกำจัดแอกของประชากรของเรา และขจัดภาระจากบ่าของพวกเขา นี่เป็นแผนการที่กำหนดไว้สำหรับโลกทั้งโลก นี่คือพระหัตถ์ซึ่งเงื้อขึ้นเหนือประชาชาติทั้งปวง เพราะพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ได้ทรงกำหนดไว้ ใครเล่าจะพลิกผันได้ พระองค์ทรงยื่นพระหัตถ์ออกมา ใครเล่าจะทำให้พระองค์ทรงหดพระหัตถ์กลับไป ในปีที่กษัตริย์อาหัสสิ้นพระชน มีพระดำรัสจากพระเจ้าดังนี้ว่า ชาวฟิลิสเตียทั้งปวงเอ๋ย อย่ากระยิมยิ้มย่อง ว่าไม้เรียวที่ฟาดเจ้านั้นหักแล้ว จากร่างเง่าของงูตัวนั้น จะเกิดงูพิษ เป็นงูเห่าพิษร้ายซึ่งแว้งกัด ผู้ยากไร้ที่สุดจะพบทุ่งหญ้า และคนขัดสนจะเอนกายลงอย่างปลอดภัย แต่เราจะทำลายล้างรากเหง้าของเจ้า ด้วยการกันดารอาหาร ซึ่งจะผลาญชีวิตพวกเจ้าที่เหลือรอด ประตูเมืองเอ๋ย จงร้องไห้เถิด นครเอ๋ยจงคร่ำครวญเถิด ชาวฟิลิสเตียทั้งปวง จงกลัวจนหัวหดไป ควันขโมงขึ้นจากทิศเหนือ และแถวต่างๆที่ดาหน้าเข้ามาไม่มีล้าหลังสักคนเดียว จะตอบทูตของประชาชาตินั้นว่าอย่างไรก็ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงสถาปนาซิโยนไว้ และคนที่ทุกข์ลำเค็ญในเมืองนั้นจะพบที่พักพิง พระธรรมอิสยาห์บทที่สิบห้า พระดำรัสเกี่ยวกับโมอับมีดังนี้ นครอาในโมอับถูกทำลาย ย่อยยับในคืนเดียว นครคีในโมอับถูกทำลาย ย่อยยับในคืนเดียว ดีโบนขึ้นไปยังวิหาร ขึ้นไปบนที่สูงทั้งหลายเพื่อร่ำไห้ โมอับไว้อาลัยให้เนโบและเมเดบา ทุกคนโกนศีรษะเลี่ยน ทุกคนโกนหนวดเคราเกลี้ยง ตามท้องถนน ผู้คนสวมผ้ากระสอบ บนหลังคาและตามลานเมือง ทุกคนร้องคร่ำครวญและหมอบร่ำไห้ เฮชโบนและเอเลอาเลส่งเสียงร้องได้ยินไปไกลถึงยาฮัส ฉะนั้น พลรบของโมอับร้องออกมา และหัวใจก็ระทดท้อ ดวงใจของเรา ร่ำไห้ให้กับโมอับ ผู้ลี้ภัยของเขาเตลิดหนีไปไกลถึงโสอา ไกลถึงเอกลัดเชลีชิยา พวกเขาขึ้นไปตามทางสู่ลูฮีต ไปพลางร้องไห้พลาง พวกเขาคร่ำครวญเกี่ยวกับความย่อยยับของตน ไปตลอดทางสู่โฮโรนาอิม ลำน้ำนิมริมแห้งเหือด และหญ้าก็เหี่ยวเฉา พืชพันธุ์หมดสิ้น และไม่มีความเขียวขจีเหลืออยู่ ดังนั้นทรัพย์สินที่พวกเขาหามาได้และเก็บสะสมไว้ พวกเขาก็แบกข้ามลำห้วยของหมู่ต้นป๊อปลาไป เสียงร้องของพวกเขา ดังก้องไปตลอดชายแดนโมอับ เสียงโอดครวญของพวกเขาไปไกลถึงเอกลาอิม เสียงคร่ำครวญหวนไห้ดังไปถึงเบเออเอลิม ห้วงน้ำของดีโมนจะแดงฉานไปด้วยเลือด แต่เรา ยังจะลงมือกับดีโมนต่อไปอีก สิงโตตัวหนึ่ง จะตามล่าทั้งผู้ลี้ภัยชาวโมอับ และไล่ล่าผู้ที่ยังอยู่ในดินแดน พระธรรมอิสยาห์บทที่สิบหก จงส่งลูกแกะมาเป็นเครื่องบรรณาการ แด่ผู้ครอบครองดินแดน ส่งมาจากเสลา ข้ามถิ่นกันดารมายังภูเขาของธิดาแห่งซิโยน บรรดาผู้หญิงของโมอับ ถูกปล่อยไว้ริมตลิ่งของแม่น้ำอารโนน เหมือนนกกระพือปีก ซึ่งถูกผลักจากรัง โปรดให้คำปรึกษาและช่วยตัดสินใจ ในยามเที่ยงวันโปรดให้ร่มเงาดังยามค่ำคืน โปรดให้ที่ซ่อนแก่ผู้หนีภัย อย่าทรยศหักหลังผู้ลี้ภัย ขอให้ผู้ลี้ภัยชาวโมอับ พักอยู่กับท่าน ขอเป็นที่พักพิงให้ผู้เขาพ้นจากผู้ทำลาย ผู้กดขี่จะถึงจุดจบ และความพินาศย่อยยับจะยุติลง ผู้กดขี่ข่มเหงจะหมดสิ้นไปจากดินแดน ราชบัลลังก์หนึ่ง จะได้รับการสถาปนาขึ้นด้วยความรัก ผู้หนึ่งจากวงวานของดาวิด จะนั่งบนบัลลังก์นั้นด้วยความซื่อสัตย์ เป็นผู้ตัดสินอย่างยุติธรรม และส่งเสริมความชอบธรรม เราได้ยินถึงความหยิ่งทะนงของโมอับ ความอวดดี ความจองหอง ความเย่อหยิ่ง และความโอหัง แต่คำโอ้อวดของโมอับก็ว่างเปล่า ฉะนั้นชาวโมอับจึงพากันร่ำไห้ให้กับแผ่นดินโมอับ และร้องไห้คร่ำครวญ ให้แก่ผู้คนของคีหะเรเศษ ท้องทุ่งแห่งเฮชโบนก็เหี่ยวเฉา เช่นเดียวกับเถาองุ่นของสิบมา บรรดาผู้ครอบครองชาติต่างๆได้เหยียบย่ำเถาองุ่นที่ดีที่สุด ซึ่งครั้งหนึ่งเคยงอกงามไปถึงยาเซอร์ แพร่ขยายไปถึงถิ่นกันดาร แตกหน่อผลิผลไปไกลถึงทะเล ฉะนั้น เราจึงร่ำไห้เหมือนที่ยาเซอร์ร่ำไห้ให้กับเถาองุ่นแห่งสิบมา เฮชโบนเอ๋ย เอเลอาเลเอ๋ย เราหลั่งน้ำตาให้เจ้าจนเปียกชุ่ม เสียงโห่ร้องยินดีเมื่อรวบรวมผลไม้สุกงอม และเมื่อเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ธัญญาหารของเจ้านั้นก็เงียบไปแล้ว ความรื่นเริงยินดีสูญสิ้นไปจากสวนผลไม้ ไม่มีใครร้องเพลงหรือโห่ร้องในไร่องุ่น ไม่มีใคร ย่ำองุ่นที่บ่อย่ำเหล้าองุ่นอีกต่อไป เพราะเรา ได้ยุติเสียงโห่ร้องนั้นแล้ว ดวงใจของเราคร่ำครวญเพื่อโมอับดังเสียงพิณ ส่วนลึกของจิตใจ อาลัยคีหะเรเศษ เมื่อโมอับขึ้นไปยังสถานบูชาบนที่สูงก็เหนื่อยเปล่า เมื่อขึ้นไปสวดวิงวอนที่เทวสถานก็เปล่าประโยชน์ องค์พระผู้เป็นเจ้า ได้ตรัสเกี่ยวกับโมอับไว้เช่นนี้แหละ บัดนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า ภายในสามปี ตามปีของสัญญาว่าจ้างแรงงาน ความโอ่อ่าตระการและประชากรทั้งปวงของโมอับ จะถูกเหยียดลง และผู้ที่รอดชีวิตอยู่ก็มีน้อยคน และอ่อนระหวยโรยแรง
พระธรรมเอเฟซัสบทที่ห้า เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเลียนแบบพระเจ้าให้สมกับเป็นบุตรที่รัก และจงดำเนินชีวิตในความรักเหมือนที่พระคริสต์ทรงรักเราทั้งหลายและประทานพระองค์เองเพื่อเราเป็นเหมือนของถวายอันมีกลิ่นหอมและเครื่องบูชาแด่พระเจ้า แต่อย่าเอ่ยถึงสิ่งที่ส่อถึงการผิดศีลธรรมทางเพศและความไม่บริสุทธิ์ใดๆ หรือความโลภในหมู่ท่านทั้งหลาย เพราะเป็นสิ่งไม่เหมาะสมสำหรับประชากรบริสุทธิ์ของพระเจ้า ทั้งอย่าพูดหยาบโลนลามกเฮฮาไร้สาระ หรือตลกหยาบช้าซึ่งไม่สมควรแต่ให้ขอบพระคุณพระเจ้าดีกว่า ท่านแน่ใจได้เลยว่าคนผิดศีลธรรมคนไม่บริสุทธิ์หรือคนโลภคนเช่นนี้เป็นผู้กราบไหว้รูปเคารพ เขาจะไม่ได้รับมรดกใดๆในอาณาจักรของพระคริสต์และของพระเจ้า อย่าให้ผู้ใดล่อลวงท่านด้วยวาจาไร้สาระ เพราะเนื่องด้วยสิ่งเหล่านั้น พระพิโรธของพระเจ้าจึงมาถึงบรรดาผู้ที่ไม่เชื่อฟัง ฉะนั้นอย่าเป็นหุ้นส่วนกับคนเหล่านั้นเลย เพราะเมื่อก่อนท่านเป็นความมืดแต่เดี๋ยวนี้ท่านเป็นความสว่างในองค์พระผู้เป็นเจ้า จงดำเนินชีวิตอย่างลูกของความสว่าง เพราะผลของความสว่างประกอบด้วยความดีทั้งปวงความชอบธรรมทั้งมวลและความจริงทั้งสิ้น จงหาให้พบว่าอะไรเป็นที่ชอบพระทัยองค์พระผู้เป็นเจ้า อย่าเข้าส่วนใดๆกับกิจกรรมของความมืดอันไร้ผล แต่จงเปิดเผยการเหล่านั้นดีกว่า เพราะเพียงเอ่ยถึงสิ่งซึ่งพวกที่ไม่ยอมเชื่อฟังแอบทำกันนั้นก็ยังน่าอาย แต่ทุกสิ่งที่ถูกเปิดเผยโดยความสว่างก็เห็นกันแจ่มแจ้ง เนื่องจากความสว่างทำให้เห็นทุกสิ่งชัดแจ้งด้วยเหตุนี้จึงกล่าวกันว่า โอผู้ที่หลับอยู่จงตื่นขึ้น จงฟื้นขึ้นจากความตายและพระคริสต์จะทรงส่องสว่างแก่ท่าน เพราะฉะนั้นท่านจงระมัดระวังในการดำเนินชีวิต อย่าดำเนินชีวิตแบบคนไร้ปัญญาแต่จงดำเนินชีวิตแบบคนมีปัญญา จงรู้จักใช้ทุกโอกาสเพราะเวลานี้เป็นยุคอันเลวร้าย ฉะนั้นจงอย่างโง่เขลาแต่จงเข้าใจพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่าเป็นเช่นใด และอย่าเมาเหล้าองุ่นซึ่งจะทำให้เสียคน แต่จงเปี่ยมด้วยพระวิญญาณ จงสนทนากันด้วยเพลงสดุดี เพลงสรรเสริญ และบทเพลงฝ่ายจิตวิญญาณ จงร้องและบรรเลงเพลงในใจ ถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า จงขอบพระคุณพระเจ้า พระบิดา สำหรับทุกสิ่งอยู่เสมอ ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา จงยอมเชื่อฟังกันและกัน เนื่องด้วยใจเคารพยำเกรงพระคริสต์